วันนี้เป็นวันดีที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะได้แต่งงานกันในฐานะเพื่อนเจ้าบ่าวผมจอร์จยอดมูเตรูมีอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกเพื่อนรักและเจ้าสาวของเขา แฮ่ ทำไมไม่ตกใจอ่ะกูชวนเพื่อนเจ้าบ่าวผิดคนปะเนี่ยมาเอาจริงๆแหละขอให้ทั้งคู่มีชีวิตที่รุ่งเรืองรุ่งริ่ง ขอให้ชีวิตที่เหลือมีแต่ความถูกความสุขพูดผิดขอให้มีแต่ความสุขนั่นมันความทุกข์งั้นขอให้มีแต่ความถูกไม่มีความสุข โทษทีขอให้มีแต่ความสุขจนลืมความถูก กูลืมไปว่าไอ้นี่มันตกภาษาไทยเอางี้เพื่อไม่ให้มึงลำบากมึงพูดอะไรมาก็ได้สั้นๆตุ๊กแก คราวหน้าไม่ต้องชวนมันมานะ โอ้น่ารักมากเลยอะถ้าจำไม่ผิดพ่อเคยบอกว่าการจีบสาวนะลูกข้อหนึ่งต้องทำให้เขาสนใจเรา ถุย อีสำเร็จ ข้อสองทำให้เขาอยากรู้จักเรา ไอ้เลวมึงเป็นใครเนี่ยสำเร็จ ข้อสามแสดงความเป็นห่วงให้เขารู้ว่าเราเอาใจใส่แถวนี้มันเปลี่ยวระวังคนดักทำร้ายนะเธอเราเป็นห่วงก็มึงไง ข้อสี่อย่าคุยแต่เรื่องตัวเองมันน่าเบื่อ มึงเป็นใครทำแบบนี้ทำไมไม่บอกเราไม่อยากคุยเรื่องตัวเองข้อห้าต้องสนใจเรื่องของเขาให้มากๆถามเรื่องในครอบครัวเขาเยอะๆเขาจะได้รู้สึกว่าเราสนใจพ่อเธอตายยังยัง แม่ล่ะ ยังเว้ย เราสนใจ ข้อหกชมเขาให้มากๆผู้หญิงชอบให้ชมเธอหัวหยองดีจังเลยแถมตาก็กลมเหมือนหมาปัก ชั่วร้ายข้อสุดท้ายชวนเขามาเล่นบ้านเราถ้าเขายอมมาแปลว่าเขาชอบเราไปบ้านเราปะกูไปแน่เดี๋ยวกูแจ้งตำรวจกัน วิธีของพ่อนี่มันได้ผลจริงๆ